เทผงตักผงฟู3ช้อนครับ
สามช้อนจะพอเนี่ย
พ่อช่วยจับ ไม่เป็นไรหมดเอาแค่ไหนแค่นั้น หนึ่ง สอง
สั่งง่ายนิดเดียวเอง
ไม่เป็นไร เทเลยก็ได้พดเทเลยเทซองเลยเดี๋ยวค่อยแกะซองใหม่ลูก เทเลยครับ โอเค
เนี่ย
ต่อไปเทน้ำมัน ปดอย่าไปเขย่าลูกเทน้ำมันครับ
เขาบอกว่า
ปดเฉพาะเท
ในทีมในร้านมันไม่ได้เป็นกลุ่มๆแค่เราเพราะว่า
เราจะทำผิดอีกแล้ว
ในทีมเขาจะมาตรวจสอบแหละ
พอ ต่อไปก็เอาน้ำ
อะไรก็เอา
ในทีมที่ว่า
เปล่า
ไม่เอาน้ำส้มสายชูอีกละ
ฮะ
ไม่เอาน้ำส้มไม่ต้องเอาน้ำส้มสายชูอีก
คุณครูมาบอกว่าไม่ต้องใช้น้ำส้มสายชูให้ใช้
ไม่ดูค่ะดูไม่ได้เขาไม่อนุญาตเขา
น้ำ เปล่าแทนน้ำส้มสายชู
แต่เราทำไว้ถ้าเขาจะมาดูเราย้อนหลัง
น้ำส้มสายชูเป็นไรอ่ะ
ก็จะดูว่ามันเกิดการแตกต่างยังไงต่อไปปลดเอาสีไหนเอาสีอะไรครับ
สี
สีนี้แล้วกัน
อะไร
ดูดขึ้นมาดูดขึ้นมาค่อยๆดูดครับเดี๋ยวหก
ค่ะเราแยกมาใหม่แล้ว
พอ ค่อยๆหยด
ใช่แยกมาใหม่แล้ว
ค่อยๆหยดอย่าเพิ่งอย่าบีบเข้าไปทีเดียวค่อยๆหยดทีละนิดทีละนิด สูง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 หน่อย หยดสิ นั่นแหละงั้นว่าเก่งมากครับค่อยๆนั่นแหละนั่นแหละ ขึ้นหน่อย อีกโยกไปอีก
คุยก็ไม่ได้คุยกับกายนะกายน้องไม่เคยคุยกับคุยนะพี่พิษ
ดูความแตกต่างสิลูก พอยังพอยัง พอแล้วพอแล้วเอานี้ใส่ไว้ก่อน เอาสลิงใส่มาในนี้ก่อนครับ เราดูความแตกต่างสิ ดูความแตกต่างดิมันเกิดอะไรขึ้น เป็นยังไง
สีม่วงนะพ่อ
มันก็ขึ้นมาคล้ายๆกันนะเพราะว่า
ขึ้นมาคล้ายๆไม่เอาเรื่องวันนี้เลย เรียนแบบไม่ใช่พ่อ
ขึ้นมาคล้ายๆกันเดี๋ยวเราไปลองวิธีที่2กันลูก
นี่ดีที่สาม
ใส่น้ำลงไปก่อนครับ
พอยัง
อีกครับอีกครับ
พอยัง
อันนี้วิธีที่2นะครับ
พอยัง
อีกหน่อยก็ได้ลูก
พอยัง
พอ ต่อไปใส่น้ำมัน ใส่น้ำมัน
มันก็เหมือนเดิม
ไม่เราเปลี่ยนไม่ใช้น้ำส้มสายชูไงใช้น้ำแทน
จะเกิดอะไรขึ้น
ปึ๊บ
ดูดิ มันแยกชั้นเลยน้ำตกมันต้องเป็น
ใช่แยกชั้นกันเลยน้ำอยู่ข้างล่างใช่ไหมน้ำมันอยู่ข้างบนใช่ไหมครับต่อไป
เพราะว่าเราเทน้ำลงไปก่อน
ต่อไปเอาสีใส่ลงไป
ฉี่จะเป็นแบบนี้
สีหยดสีใส่ลงไปแล้วเดี๋ยวค่อยใส่ผงฟูเราดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่ใช่ผม
ค่อยๆหยดไปนะครับค่อยๆหยดไป หยดอันนี้ที่ลูก
หรือว่าอยู่แบบนี้
ค่อยๆหยด นั่นแหละค่อยๆหยดลงไป สูงๆหน่อยครับ อันนี้เราใช้สีอะไรลูก สีน้ำเงินใช่ไหมครับสีฟ้าน้ำเงินน้ำเงิน มันเป็นกลมๆใช่ไหมโปรด นั่นแหละเอาให้หมดหลอดเลย สูงๆหน่อยเอาให้หมดหลอดเลยลูก สีเริ่มตกลงไปข้างล่างแล้ว แล้วเดี๋ยวเราใส่ผงฟูดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น พอโอเค ต่อไปผงฟู
ผมปูเทลงไปไหม
เดี๋ยวแล้วช้อนนะลูกช้อนอยู่ไหนช้อนอยู่นี่
เทลงไปไหม
ไม่ต้องเทตักดูลูกตักใส่ตักลงไปช้อนหนึ่งก่อน
ช้อนหนึ่ง
ครับ
ช้อน
นั่นแหละใส่ลงไปเลย โอเคพอ
ใช่ลูกเอ้ย
คอยดูมันจะเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
เป็นยังไง
ลงแล้ว
มันเป็นยังไง ผงฟูจมลงไปแล้วหน่อยหนึ่ง
เริ่มเดินมาเยอะแล้ว โอ้ ดูครับมันเป็นสีดำเลย ครับมันเป็นเหมือนที่เราไปเที่ยวไหม
เที่ยวที่ไหน นี่เอาแล้วเอาแล้วนี่ดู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 
ที่ แล้ว เดือดเดือด
เดือดเดือดแล้วโอ้ ก็เดือดอยู่ดีนะ ดูดิ เนี่ยเดือดปุ๊บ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 เลยสวยด้วย
เห็นด้วย เย้ทำได้อีกแล้ว
ทำได้แล้วเย้ต้องบอกครูมา
ทำได้อีกทีเลยไอ้ทุกคนทำให้ไอ้ก้า ไอ้ก้า ออกไปออกไปเดือด
อ่ะโปรดแล้วมาสวัสดีครับคุณครู สวัสดีครับ
นี่เดือด